สวัสดีครับพบกับผมนะครับช่องเคนตะ Channel นะครับมื้อนี้ก็ เคนตะกะสิมาแนะนำนะครับวิธีการนะครับทำการปลูกต้นมะพร้าวยังไงนะครับให้ลูกดกนะครับโตเร็วลูกดกนะครับผมมีวิธีการนะครับในการที่สิปลูกต้นมะพร้าวนะครับมื้อนี้เฮากะเว้นเลขไว้สก่อนนะครับมามารับรู้สาระดีๆนะครับสำหรับการปลูกต้นมะพร้าวจะได้ให้มันใหญ่เร็วนะครับให้มันโตไวนะครับแล้วก็ให้มันต้นเตี้ยลูกดกนะครับแล้วก็น้ำมันแสบมันหอมมันหวานนะครับผม อ่ามื้อนี้นะครับเคนตากะมีวิธีดีๆมาแนะนำนะครับอันนี้คือต้นมะพร้าวนะครับที่เคนตาปลูกไว้เองนะครับผมอายุปีกว่าๆนะครับสิเห็นว่านะครับอันนี้คือต้นขนาดหนึ่งปีกว่าๆนะครับผมเคนตาปลูกน้ำกันทั้งหมดนะครับสามต้นนะครับผมสามต้นปลูกในเวลาเท่ากันนะครับขนาดต้นเท่ากันนะครับแต่ ความโตของต้นนะครับแตกต่างกันนะครับสิเห็นว่าสามต้นนี้นะครับความโตของแต่ละต้นบดบดทอกันนะครับว่า อาจสิ เอฟ ซี อาจสิสงสัยนะครับว่าโอ้ยมันเป็นอย่างน้อปลูกทอกันในพื้นที่ทอกันอยู่ผัดต้นผัดคือบ่เท่ากันนะครับผมทั้งทางที่เคนตะกะใส่ปุ๋ย เท่ากันนะครับผม แต่มีวิธีเคล็ดลับนะครับที่จะทำให้ต้นของมะพร้าวนี่ครับมันงามเร็วโตไวนะครับแล้วก็ ต้นเตี้ยลูกดกนะครับมื้อนี้เคนตาก็สิเอาวิธีนี้ละมาแนะนำให้ เอฟ ซี ผู้ใดที่สนใจนะครับว่า ปลูกต้นมะพร้าวแล้วขึ้นน่านใหญ่แท้นะครับสำหรับ พื้นที่แถวภาคกลางนะครับแถว ราชบุรีจังซี่ครับที่เขามีต้นมะพร้าวบ้านแพ้วอยู่แล้วต้นเตี้ยจังซี่นะครับก็อาจสิบ่มีปัญหาในเรื่องการปลูกต้นมะพร้าวเท่าใดนะครับแถวสมุทรสาครจังซี่ครับก็คือกันนะครับเขาก็สิบ่มีปัญหาเรื่องการปลูกต้นมะพร้าวต้นมะพร้าวเขาก็สิใหญ่เร็วโตเร็วได้ครับนะแต่ว่าถ้ามาปลูกในพื้นที่ภาคพื้นที่ภาคอีสานแล้วนะครับอาจสิเจอปัญหา ต้นมะพร้าวโตช้านะครับแคะแกนนะครับก็หลายปีแล้วก็ยังบ่ได้กินนะครับเฮ็ดจักใดเนาะมันจักสิได้กินนะครับเนาะมื้อนี้เคนตากะสิพามาเบิ่งนะครับวิธีการนะครับว่าเฮ็ดแบบใดถึงสิได้กินเร็วนะครับผมอ่ะเดี๋ยวจะได้เฮามาเบิ่งเลยนะครับเนาะมาชมกันเลยนะครับสำหรับไผที่อยากนำวิธีการนี้ไปใช้นะครับกะเคนตากะ การันตีว่าใช้ได้นะครับผมแต่ต้องทำตามขั้นตอนนะครับที่เคนตาแนะนำเด้อเฮ็ดจังใดกะเพราะว่าพื้นที่แต่ละที่นะครับมันไม่เหมือนกันนะครับเพราะว่าดินของแต่ละที่มันแตกต่างกันนะครับดังนั้นเราก็ต้องมีวิธีการปรุงดินนะครับเพื่อที่สิ ให้ดินมันงามน้ำนะครับผมแล้วก็ให้ดินมันแบบว่าอุดมสมบูรณ์นะครับอีกวิธีหนึ่งก็เป็นเคล็ดลับ นะครับผมเคล็ดลับที่เคนตาสินำมาเผยแพร่วันนี้นะครับผมอ่ะไปชมกันเลยครับผมไอ้นะครับที่ปลูกต้นพร้าวเรียบร้อยแล้วนะครับผมหลังจากที่ปลูกแล้วนะครับให้อ่า ให้เฮานำวัสดุนะครับที่เป็นใบไม้นะครับเศษใบไม้ใบหญ้านะครับเศษผักเศษหญ้าต่างๆ ที่เฮาตัดแล้วนะครับก็ให้เอามาสุมไว้อยู่โคนต้นนะครับ แบบนี้นะครับเคนตาเฮ็ดแบบนี้เลยนะครับเอาสุมไว้เลยนะครับ ผมใส่หนาๆนะครับพอฝนตกมาใส่นะครับ ฝนตกมาใส่แล้ว มันก็จากดินนะครับ จากดินที่ขาวๆแบบนี้นะครับ อันนี้ของเคนตาเป็นดินดินแบบ เป็นดินเหนียวปนทรายนะครับ ซึ่งนะครับในการโตของต้นไม้มันสิค่อนข้างที่จะเจริญเติบโตได้ช้านะครับ ดังนั้นนะครับ เคนตาก็เลยเอา เศษใบไม้นะครับต่างๆ เศษต้นกอกต้นกล้วยนะครับซุ้มใส่เลยนะครับ ให้มันเต็มโคนเลยนะครับอย่างอย่างที่เห็นนะครับ อันนี้ก็คือ การปรับปรุงดินง่าย ๆนะครับ โดยเฮาบ่ต้องเฮ็ดให้มันยุ่งยากนะครับ ผมเคนตากับซีใส่แบบนี้ไปเลยนะครับ ผมหลังจากนั้นมันก็จะเกิดการทับถมนะครับ ทับถมของเศษวัสดุซากวัสดุใบไม้ใบหญ้านะครับบัดนี้มันก็ดินมันก็สิดีขึ้นนะครับ จากดินที่มันบ่ดีขึ้นมันก็สิดีขึ้นนะครับ ผมอันนี้คือวิธีแรกนะครับในการที่จะบำรุงดินนะครับง่ายๆ หลังจากนั้นนะครับให้เฮานะครับนำปุ๋ยคอกนะครับ ปุ๋ยคอกนะครับมาใส่นะครับ ปุ๋ยคอกที่ว่ากับบ่แม่นเอาแต่ขี้งัวใส่ได้ครับเด้อให้ให้เอานะครับหนึ่งนะครับผมขี้วัวหนึ่งส่วนนะครับผมแล้วก็ขี้หมูหนึ่งส่วนนะครับแล้วก็ขี้ไก่หนึ่งส่วนนะครับ มาผสมนะครับผสมเข้ากันนะครับ ให้เข้ากันทั้งสามนะครับ เพราะว่า ทั้งขี้งัวขี้หมูขี้ไก่นี่ครับส่วนผสมของแต่ละขี้ทุกชนิดนะครับ มันจะสิแตกต่างกันนะครับ เรื่องของไนโตรเจนฟอสฟอรัสโพแทสเซียมนะครับ มันก็สิให้ค่าที่แตกต่างกันนะครับ ดังนั้นเมื่อเมื่อเรานำมาผสมกันทั้ง สาม ส่วนนะครับ มันก็สิลงโตพอดีนะครับเนาะและพอได้แล้วนะครับให้เอาเฮาเอามาโรยนะครับโรยรอบๆ รอบๆโคนต้นนะครับ ผมโรยเลยนะครับ รอบๆโคนต้นนะครับ อย่าใส่หลายๆนะให้โรยออกมาออกห่างจาก จากต้นนะครับประมาณนะครับประมาณ ห้าสิบเซนนะครับ ผมให้ออกห่างจากโคนต้นห้าสิบเซนนะครับถึงหนึ่งเมตรนะครับ ผมห่างมาเลยนะครับ ระยะที่ดีที่สุดสำหรับต้นขนาดนี้นะครับ ให้ห่างประมาณห้าสิบเซนนะครับ ผมสิดีที่สุดเลยนะครับ ผมเพราะว่าถ้าเอาใส่โคนต้นโดยตรงนะครับ ความเค็มนะครับ มันอาจจะทำให้ต้นของมะพร้าวของเรานะครับ มันตายได้นะครับเด้อดังนั้นนะครับ ในการที่เฮาสิเฮ็ดให้ต้นมะพร้าวมันงามอีหลีนะครับเฮาก็ต้องโรยโรยให้ห่างโคนต้น ห้าสิบเซนนะครับผมอันนี้คือวิธีการปรับปรุงดินนะครับขั้นแรกเลยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาเบิ่งวิธีต่อไปนะครับ วิธีต่อไปนะครับ ผมหลังจากที่เราปรับปรุงดินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้เคนตาบ่ได้ใส่ปุ๋ยเคมีนะครับเด้อเคนตาเน้นอ่าเรื่องของการเฮ็ดวิธีแบบง่ายๆนะครับ แล้วก็เน้นว่าอ่าบ่บ่ใส่ใจอ่า ค่าใช้จ่ายในการบำรุงดินเนี่ยให้มันถูกที่สุดนะครับดังนั้นน่ะเคนตะก็เลยบ่ได้ใส่ปุ๋ยเคมีลงไปเลยนะครับสำหรับการบำรุงดินของเคนตะนะครับเป็นการประหยัดนะครับผมอ่ะอันนี้สำหรับวิธีการบำรุงดินขั้นแรกครับผมหลังจากนั้นนะครับพอเราปรับปรุงดินเรียบร้อยแล้วนะครับเราต้องโรยด้วยนี่นะครับ อันนี้ก็คือเกลือแกงนะครับเกลือปรุงอาหารนะครับหนึ่งกิโลนะครับถ้าอายุประมาณหนึ่งปีกว่าขึ้นไปนะครับให้เฮาใส่เกลือนะครับเกลือแกงที่ปรุงอาหารนะครับต่อต้นนะครับหนึ่งกิโลต่อต้นนะครับผมหรืออย่างน้อยนะครับครึ่งกิโลกรัมต่อต้นต่อปีนะครับผมให้โรยตัวนี้เลยนะครับเด้อให้โรยเกลือแกงเฮากินปรุงอาหารเนี่ยครับเกลือที่ดีที่สุดและถูกที่สุดน่าจะเป็นเกลือสินเธาว์นะครับอันนี้เคนเคนตะซื้อมาถุงละสิบบาทครับใส่ได้ปีหนึ่งครั้งหนึ่งปีหนึ่งนะครับผมอ่ะวันนี้เขาก็โรยเลยนะครับอันนี้เนี่ยคือเขาโรยไปเลยนะครับเนาะ โรยไปเลยนะครับรอบๆต้นนะครับผม ใส่ไปเลยนะครับ นี่แหละครับผม นี่ นี่ครับในการโรยเกลือนะครับมันสิซอยหยังแม่นบ่ครับบางคน เอฟ ซี ทุกๆคนที่เขาที่ปลูกต้นมะพร้าวอยู่อาจสงสัยว่าโอ้ยใส่เกลือไปมันสิตายบ่ถ้าใส่ไปหลายๆครับมันตายแน่นอนนะครับอันนี้เคนตายืนยันนะครับดังนั้นนะครับในการที่จะทำให้ต้นมะพร้าวของเรานะครับมันเจริญเติบโตได้ดีนะครับผมต้องใส่ครึ่งกิโลกรัมถึงหนึ่งกิโลกรัมต่อต้นต่อปีเท่านั้นนะครับผมเพื่อที่ให้มัน ใส่ใน ปริมาณที่เหมาะสมนะครับผมอ้าว เป็นหยังคือใส่เกลือแม่นพอหลายคนสงสัยว่านี่ ใส่เกลือไปเพื่อหยังนะครับเพราะว่านะครับดินทั้งภาคอีสานเฮานะครับมันเป็นดินดินมันจืดนะครับมันบ่คือทางลาด ราชบุรีสมุทรสาครทางนั้นน่ะมันสิเป็นน้ำกร่อยนะครับผมดินเขามันสิกร่อยนะครับผมในการปลูกต้นมะพร้าวนะครับสิเห็นบ่ในการปลูกต้นมะพร้าวของเขามันสิใหญ่เร็วนะครับโตเร็วนะครับลูกดกนะครับผมอันนี้ก็คือว่า พื้นที่เขามันเหมาะสมกว่าพื้นที่เฮาทางภาคอีสานนะครับดังนั้นนะครับเฮาก็ต้องมานั่งปรุงดินเองนะครับเพื่อที่สิให้ต้นมะพร้าวของเฮานะครับมันมีการเจริญเติบโตที่ดีนะครับลูกดกเนื้อหนาน้ำหนักดีนะครับผมอันนี้คือ ประโยชน์ของการใส่เกลือนะครับหนึ่งก็คือนะครับผม ต้นมะพร้าวของเรานะครับมันเติบโตมันใหญ่เร็วครับผมสองลูกมันก็ดกนะครับเนื้อมันก็หนานะครับน้ำหนักของ อ่าหน่วยมันนี่ครับมะพร้าวนี่มันก็หนักนะครับผม อีกอย่างหนึ่งนะครับ ประโยชน์ของเกลือนะครับก็คือว่ามันทนต่อการต่อฤดูแล้งนะครับต้นมะพร้าวมันก็สิทนได้ดีกว่านะครับทนต่อโรคและแมลงได้ดีนะครับอีกอันหนึ่งเลยนะครับผมแล้วก็ข้อสุดท้ายนะครับก็คือนะครับเกลือมันหาง่ายนะครับราคาถูกนะครับใช้งานง่ายนะครับดังนั้นนะครับการใส่เกลือสำหรับ คนที่ปลูกต้นมะพร้าวก็สำคัญเด้อครับอย่าว่าบ่สำคัญเคนตะลองมาเหมิดแล้วนะครับผมอันนี้ถึงยืนยันได้ว่า เป็นการที่แบบว่าซอยในการเจริญเติบโตได้ดีที่สุดนะครับเพื่อให้ดินมันกร่อยนะครับผมแต่ต้องใส่ในปริมาณที่เหมาะสมนะครับเด้ออันนี้คือยืนยันนะครับสำหรับวิธีการเฮ็ดให้ต้นมะพร้าวมันใหญ่เร็วครับครับในการโรยเกลือก็คือกันนะครับมันก็ต้องมีข้อควรระวังคือกันเด้อครับเด้อสำหรับพื้นที่ที่ปลูกต้นมะพร้าวจังซี่เฮาก็โรยรอบๆต้นนะครับระยะห่างประมาณห้าสิบเซนหรือว่าเอาเขาโค่นก็ได้ก็บ่ต้องบ่เป็นหยังคือกันนะครับแต่ว่าหากอย่าใส่หลายๆโค่นเฮาต้องให้มันกระจายนะครับเพื่อที่สิให้รากของ ต้นมะพร้าวนะครับมันมากิน เกลือเฮาได้คือกันนะครับแต่ว่านะครับเฮาก็สิหว่านไปทั่วทีปทั่วแดนบ่ได้นะครับหมายถึงว่าหว่านไปเลยบ่ได้เพราะว่ามันก็สิมีผลกับต้นไม้ต้นอื่นที่มันบ่แม่นต้นมะพร้าวเด้อครับเด้ออันนี้ก็ขอควรระวังนะครับดังนั้นในการที่จะเราที่จะโรยเกลือนะครับเฮาก็ควรที่สิห่างรัศมีประมาณหนึ่งเมตรนะครับแต่ต้องไม่มีต้นอื่นนะครับต้นไม้อื่นอย่างเช่นว่าปลูกต้นมะพร้าวใส่น้ำผัดปลูกต้นไอ้ลำไย ห่างออกไปจังซี่ครับห่างออกไปประมาณสองเมตรจังซี่จะไปห้อยใส่เงาต้นมะลำไยนะครับมันสิตายนะครับหรือหรือไม่ก็เป็นต้นอย่างอื่นที่ไม่ใช่ต้นมะพร้าวรับรองตายแน่นอนนะครับนอกจากต้นมะพร้าวเท่านั้นอันนี้คือขอควรระวังที่เคนตะสิเตือนไว้นะครับหลังจากที่โรยเกลือแล้วนะครับเพื่อว่าให้ต้นมะพร้าวมันโตโตเร็วนะครับแล้วก็ลูกดกนะครับวันนี้มาเบิงวิธีที่สิเฮ็ดให้ต้นมะพร้าวมันเตี้ยนะครับจริงๆนะครับหลายคนก็ เคนตาก็เคยเฮ็ดคลิปนี้มาแล้วนะครับผมแต่หลายคนก็อาจสิยังทันได้เบิงเป็นคลิปเต็มนะครับที่เอามาให้เป็นฉบับเต็มเลยนะครับวิธีนี้จะทำให้ต้นเตี้ยนะครับซึ่งมะพร้าวที่ปลูกนะครับมันก็เตี้ยอยู่แล้วแม่นบ่ครับอันนี้คือพันธุ์เตี้ยนะครับต้องบอกกันแบบนี้บอกกันตรงๆนะครับพันธุ์เตี้ยนะครับที่เคนตะเอามาเฮ็ดนะครับผมหลายคนบอกว่าโอ้ยมันเตี้ยอยู่แล้วเฮ็ดจังไดมันก็เตี้ยมันก็แม่นครับผมแต่ว่านะครับพอเฮาออกมาปลูกในภาคอีสานแล้วนะครับแทนที่ประมาณสามปีครึ่งถึงสามปีถึงสามปีครึ่งหรือบางเทื่อบางคนที่แบบว่าดินเขาดีนะครับประมาณสองปีครึ่งก็ได้กินแล้วนะครับแต่ว่าภาคอีสานนะครับค่อนข้างที่จะยากนะครับเพราะว่าดินมันบ่ดีนะครับผมดังนั้นนะครับเฮาอยากให้มันต้นเตี้ยแล้วก็มันออกลูกดกอีหลีนะครับเพื่อเป็นการกระชับเวลาของมันเข้ามานะครับผมเฮาก็ต้องมีวิธีการนะครับผมนี่นะครับเราจะใช้แค่คัตเตอร์ใบเดียวนะครับผมแล้วก็ นี่เด้อให้เฮ็ดจังซี่นะครับเนาะ มาเบิงครับมาเบิงนี่ วันนี้เฮาก็ สิกรีดนะครับกรีดเนื้อเยื่อนะครับเนื้อเยื่อตรงนี้นะครับไอเยื่อหุ้มมันนี่ครับให้กรีดเลยนะครับกรีดออกนะครับเนาะนี่พาลายมันนี่ครับเขาเอื้นเนื้อเยื่อมันนี่นะครับเนาะให้กรีดออก กรีดออกให้มันขาดนะครับเนาะกรีดออกให้มันขาดกรีดทุกทุกมุมเลยนะครับทุกมุมของโคนต้นนะครับเนาะนี่อันนี้นะครับอันนี้คือ นี่ครับอันนี้คือเยื่อนะครับเยื่อหุ้มของ อ่าทางมะพร้าวนะครับผมของเพิ่นนะครับผมของต้นมะพร้าวนะครับดังนั้นนะครับก็กรีดเลยนะครับกรีดทุกมุมนะครับผมเนาะ นี่ นี่ กรีดนะครับ ข้างนี้ก็กรีดนะครับผม นี่ นี่ นี่ครับให้กรีดแบบนี้นะครับผมกรีดรอบๆต้นแต่นะครับมันก็มีข้อจำกัดอีกเหมือนกันนะครับถ้าสมมุติว่านะครับนี่ เห็นบ่ครับนี่ มันจะมี ไอเนื้อเยื่อนะครับของหุ่มทางมะพร้าวอยู่แม่นบ่ครับถ้าสมมุติเฮามากรีดตรงนี้นะครับกรีดตรงนี้นะให้มันขาดนี่ เวลาลมพัดมาเนี่ยมันสิหักเลยครับผมดังนั้นห้ามกรีดนะครับผมนับไปเลยนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าจนฮอดยอดนี่ครับยอดฮอดยอดมานี่นี่ฮอดยอดข้างบนนี่ครับนี่นี่ ให้ให้หาทางมะพร้าวนับขึ้นไปหาทางมะพร้าวนะครับผมอย่ากรีดครับถ้ากรีดมานี่โอ้ยลมพัดมานี่หักอันนี้ครับ หักแน่ๆครับผมดังนั้นนะครับให้กรีดเฉพาะตรงนี่ครับโคนต้นนะครับตรงโคนต้นนี่ ให้กรีดเลยครับตรงนี้ กรีดออกนะครับผม นี่ นี่ ถ้ากรีดแท็กซี่นะครับต้นมะพร้าวมันก็สิเตี้ยนะครับผมออกลูกต้นเตี้ยลูกดกนะครับแน่นอนครับเคนตาเฮ็ดมาแล้วนะครับผมเคนตาถึงกาเว้าบางคนก็อาจ บูเสือนะครับผมก็เอาล่องเอาไปเฮ็ดเบิ้งนะครับผมเคนตาก็เฮ็ดตามที่เคนตา ได้เฮ็ดมานะครับผมอันนี้ก็คือวิธีการนะครับที่สิให้ต้นมะพร้าวนะครับลูกดกนะครับลูกดกก็เพราะว่าใส่เกลือลงไปนะครับผมปีหนึ่งครั้งหนึ่งหรือว่า อาจจะใส่นะครับผม สองปีต่อครั้งก็ได้ครั้งละครึ่งกิโลกรัมต่อต้นต่อปีนะครับให้ร่วมกันเป็นหนึ่งกิโลกรัมต่อต้นต่อปีนะครับอย่าใส่บ่อยนะครับมันตายนะครับใส่หลายนะครับใส่หลายโพดนะครับมันสิตายนะครับผม แล้วก็วิธีที่สองที่ทำให้ต้นเตี้ยก็คือเรามีคัตเตอร์นะครับคือเคนตาเห็นในเบิ้งนะครับเขาก็กรีดเนื้อเยื่อมันนะครับของทางมะพร้าวนะครับกรีดแบบนี้จนมะพร้าวมันออกลูกก็หยุดนะครับผมโมแมนว่าออกลูกแล้วก็ยังกรีดได้โมแมนนะครับผมคือกรีดแบบนี้แล้วพอมันออกลูกออกผลให้เฮาแล้วเฮาก็ยาเฮาก็หยุดเฮาก็เศร้านะครับมันเมื่อยนะครับผม เพราะว่ามันกรีดบ่ได้แล้วนะครับเพราะมันออกผลก็คือผลสำเร็จสำหรับการเฮ็ดของเฮาแล้วนะครับอันนี้คือเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะครับที่นำมาฝาก เอฟ ซี นะครับเดี๋ยวอ่ามื้อนี้นะครับเดี๋ยวเคนตากับสิพาไปเบิ่งสวนนะครับว่าสวนมะพร้าวเคนตามีนะครับผมเนาะอ้าวสั่นจากไหนนะครับเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งสวนนะครับเนาะอันนี้คือต้นนะครับต้นที่นะครับผมอันนี้คือการเปรียบเทียบนะครับของเคนตานะครับเคนตากับสิเปรียบเทียบข้อเปรียบเทียบเลยนะครับว่าต้นที่เคนตาเฮ็ดตามขั้นตอนทุกอย่างนะครับสำหรับต้นแรกนะครับต้นแรกคือต้นนี้นะครับผมเอ่อเราจะพอหลังจากปลูกแล้วเฮากับบำรุงดินด้วยการเอา เศษวัชพืชเศษใบหมอกใบไม้นะครับเศษกอกล้วยกอหยังมาสุมใส่นะครับผมเพื่อสิปรับปรุงดินนะครับหลังจากนั้นนะครับเฮาก็โรยเกลือนะครับโรยเกลือเสร็จแล้วรอบๆต้นนะครับห่างจากต้นประมาณนะครับผมห้าสิบเซนติเมตรขึ้นไปนะครับผมพอห่างจากต้นเสร็จแล้วเฮาก็มาทำการกรีดเยื่อของทางมะพร้าวนะครับตามที่ได้แนะนำไปนะครับมันก็สิเป็นแบบนี้นะครับต้นแรกนะครับที่ทำตาม ขั้นตอนที่เคนตะแนะนำทุกอย่างนะครับ พร้อมเคล็ดลับ ส่วนต้นที่สองนะครับเรามาเบิ่งขอเปรียบเทียบเด้ออันนี้คือต้นที่สองนะครับผม อ่ะ ต้นที่สองนี่เคนตะต้นนั่นคือใส่ ต้นนี้นะครับต้นนี้ก็คือ คือใส่ตั้งแต่ปลูกตั้งแต่แรกๆเลยนะครับใส่เกลือตั้งแต่ปลูกแรกๆเลยนะครับผมจนถึงขนาดว่าอาพออายุได้ปีกว่าๆเราก็จะทำการกรีดเนื้อเยื่อของทางมะพร้าวนะครับส่วนต้นนี้เด้อเคนตะมาใส่ ใส่ตอนประมาณอายุปีหนึ่งนะครับผมปีหนึ่งนะครับผมปีหนึ่งกับซีซัมนี่แหละครับอันนี้คือสุมคือกันนะครับกองขี้ฝุ่นขี้หยังปุ๋ยก็ใส่คือกันนะครับปีหนึ่งเคนตะก็เริ่มมาใส่เกลือที่หลังนะครับผมอันนี้คือปีหนึ่งนะครับขนาดของต้นนะครับสิเห็นว่ามันแตกต่างกันนะครับผมส่วนต้นที่สามนะครับเห็นบ่ต้นที่สามก็คือว่ามันสิน้อยกว่าหมู่นะครับอันนี้ก็สุมกองขี้เหงื่อเข้าไปใบหมอกใบไม้เข้าไปคือกันนะครับสุมเข้าไปแล้วต้นนี้นะครับ ไม่ได้ใส่เกลือนะครับผมอันนี้บอกได้เลยว่าบ่ได้ใส่เกลือเด้อตัวนี้ครับแล้วก็ ขนาดของต้นที่เห็นว่านะครับพื้นที่เดียวกันนะครับแต่ขนาดของต้นนะครับทั้งสามต้นนะครับมันจะแตกต่างกันนะครับผมเพราะว่าเกลือก็มีผลนะครับเพราะว่าเกลือมันต้นมะพร้าวมันมักเกลือนะครับผมมักมักมักเกลือบ่แม่นว่าใส่ให้จนเข้มนะครับเราจะปรุงดินนะครับให้มันมีความกร่อยของดินนะครับคล้ายๆน้ำกร่อยนะครับแต่ให้มันคล้ายๆแถวสมุทรสาครแถวราชบุรีนะครับของเขามันสิเป็นน้ำกร่อยนะครับต้นมะพร้าวมันสิเจริญเติบโตได้ดีนะครับสิเห็นว่านะครับข้อแตกต่างนะครับของสามต้นนี้จะเห็นข้อแตกต่างอย่างแน่นอนนะครับผมเห็นบ่ ขนาดของลำต้นมันแตกต่างกันหลายเด้ครับเนาะขนาดว่า ปลูกในเวลาเดียวกันนะครับ ขนาดของต้นไม่เท่ากันนะครับเพราะว่าการดูแลหมายถึงว่าขั้นตอนในการดูแลมันแตกต่างกันเนื่องจากว่าเราไม่ได้ใส่เกลือกับใส่เกลือนะครับหรือไม่ก็ใส่เกลือ น้อยเกินไปอย่างนี้ครับมันก็สิมีผลเด้อครับเด้ออันนี้ก็ฝากไว้นะครับอันนี้เป็นขอเปรียบเทียบนะครับผมบัดนี้เคนตะมาฮอดสวนมะพร้าวแล้วนะครับบัดนี้เคนตะกับสิพายางมาเบิงสวนมะพร้าวที่เคนตะแนะนำเป็นหยังคือแนะนำได้เจ้าเฮ็ดอีหลีบ่เจ้าหรือว่าเจ้าเฮ็ดแค่สามต้นเท่านั้นเดี๋ยวเคนตะสิพามาสวนมะพร้าวเคนตะนะครับเดี๋ยวมามาตามกันไปเลยครับผมนี่นะครับผมเคนตะกับสิพามาสวนนะครับผมสวนปลูกมะพร้าวเคนตะเอาใส่ให้หน้าเลยนะครับผมใส่ที่นาเลยนะครับทำการยกล่องนะครับผมนี่ อันนี้คือต้นมะพร้าวของเคนตะนะครับผม ต้นใหญ่ป่ะครับ อันนี้อายุสองปีนะครับผมสองปีแล้วเห็นบ่ ต้นใหญ่ครับเคนตะเฮ็ดคือกันเลยครับใส่เกลือนะครับ ใส่เกลือกรีดนะครับกรีดเนื้อเยื่อนะครับผมอันนี้อายุสองปีนะครับ แล้วก็ไผ่ยังให้ดีนะครับ ต้องปลูกกล้วยนะครับเห็นบ่ต้องปลูกต้นกล้วยนะครับรอบๆทั้งสี่มุมนะครับเคนตาก็ที่ปลูกต้นกล้วยไว้เลยนะครับทั้งสี่มุมของ ของไอ้ต้นมะพร้าวนะครับ อันนี้คือปลูกไว้เพื่อหยังนะครับ เพราะว่านะครับในต้นกล้วยนะครับ มันมีจุลินทรีย์หน่อกล้วยอยู่นะครับ โดยที่เฮาบ่ต้องไปเฮ็ดดอกหมักจุลินทรีย์หยังหรอกเพราะว่าเฮาหมักสบายนะครับเฮาเมื่อยเฮาขี้คร้านนะครับ ผมดังนั้นเคนตะก็เลย ปลูกต้นกล้วยใส่เลยนะครับ อันนี้ก็ได้เทคนิคดีๆนะครับ จากเพิ่นที่เคยปลูกนะครับอ่า รู้สึกว่าที่เป็นของลุงประธานนะครับ เพิ่นปลูกต้นมะพร้าวน้ำหอมอยู่แล้วนะครับ เห็นเพิ่นว่าว่าแบบนี้ อันนี้ต้องให้เครดิตเพิ่นนะครับ เพิ่นบอกว่าให้ปลูกต้นกล้วยใส่น้ำเด้อจนมันใหญ่จะตัดออกเพิ่นว่าจังซี่นะครับ ผม อ่าเคนตะก็เลยได้เฮ็ดตามเพิ่นก็ได้ได้ผลอีหลีนะครับ มันเฮ็ดให้ต้นอ่าต้นมะพร้าวเฮาในหนาแล้งนี่ครับ เห็นบ่ มันมีความชุ่มชื้นนะครับ แล้วก็มันบ่ตายนะครับ เพราะว่ารากมันก็ไปดูดความชุ่มชื้นจากต้นกล้วยได้ เพราะว่าในในเหงากล้วยนะครับ มันสิมีน้ำหลายนะครับ ผม อันนี้ก็คือสองปีนะครับต้นใหญ่อีหลีนะครับเคนตะเบิ่งแน่ครับสองปี เลยขึ้นไปแล้วครับ ประมาณน่าจะถึงสองเมตรแล้วนะครับสองเมตรกว่าแล้วนะครับสองปี อันนี้เคนตะกะ ปลูกไว้นะครับ ผม นี่ต้นใหญ่เลยนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเคนตะพามาดูนะครับ ผม พามาดูสวนหกนิดนึงเพราะว่าเคนตะยังท่านได้ อ่า ยังยังท่านได้ไอ้ตัดหญ้านะครับ ผม อันนี้ก็เป็น มะพร้าวทั้งหมดนะครับเคนตะกับที่ตัดใบกล้วยใส่เลยนะครับ ผมเพราะว่าเฮาเฮาเฮาบ่ต้อง ใส่ปุ๋ยเคมีอย่างนะครับเคนตะกับเฮ็ดแบบนี้นะครับ ผม ดูนะครับ อันนี้คือต้นมะพร้าวนะครับ ที่เคนตะทำอันนี้ก็ที่เป็นแถวเลยนะครับ เป็นแถวไป ไปฮอดพุ่นนะครับ ผม อันนี้คือทั้งหมดเลยนะครับ เคนตะกับเทียบแบบนี้นะครับ ผม นี่นะครับ เดี๋ยวพามาดูรอบๆนะครับ ผมรอบๆ นี่ เห็นบอกครับมันสิใหญ่โดยเอง แบบ แบบว่าเขาบ่ต้องดูแลหลายนะครับ ของไอ้ต้นมะพร้าวนะครับ ผมเคนตากับใส่คือว่านั่นแหละ ใส่ใส่เกลือนะครับใส่เกลือแล้วก็กรีดเนื้อเยื่อนะครับ ผมจนว่ามันสิออกลูกนะครับ อาจสิใส่เวลาประมาณสามปีครึ่งหรือว่าสามปีนะครับ ประมาณสามปีนี่เพราะต้นใหญ่ขนาดนี้แล้วเพราะมันใหญ่มันใหญ่เลยนะครับต้นมะพร้าวสามปีถึงสามปีครึ่งครับ หรือสี่ปีนี่ก็สิได้กินแน่นอนนะครับ ผม หรือว่าถ้าไผดินงามกว่านี้มันก็สิย่อนอ่า เขาเอิ้นหยังก็ย่อเวลาเข้ามานะครับ ประมาณสองปีครึ่งจังสี่ก็ได้กินแล้วนะครับเนาะ นี่ เดี๋ยวมาเบิ่งนะครับ ตัวนี้นะครับเนาะ นี่นะครับ อันนี้นะครับ ผมเห็นว่า เพื่อครับ ต้นบางง่ายหนึ่งนะครับเนาะ นะ เช่นตากับเสียบแบบนี้นะครับ ผม ปลูกต้นกล้วยไว้เลยนะครับ ผมสี่มุม นะครับผมเป็นแบบนี้นะครับผม มันก็สิได้ มีปุ๋ยมีหยังนะครับแล้วก็ถ้านะครับถ้าไผอยากใส่ปุ๋ยเคมีก็ได้อยู่ได้ครับบ่แม่นว่าบ่ให้ใส่นะครับผมใส่ได้นะครับอ่าเฮาอาจสิใส่สูตรเสมอก็ได้นะครับสิบห้า สิบห้า สิบห้านะครับผมหรือว่า ยี่สิบเอ็ด ห้า ห้าก็ได้นะครับ มันจะงามเร็วนะครับผม ดังนั้นนะครับวิธีนี้นะครับเดี๋ยวลองให้ เอฟ ซี ลองเอาไปใส่เบิ้งนะครับผมเพราะว่าเคนตะเฮ็ดแล้วนะครับผมก็ได้ผลอีหลีนะครับผมอ่ะสำหรับคลิปนี้นะครับผมเดี๋ยวจะได้เดี๋ยวเคนตะสิเอาเอาสวนให้เบิ้งเนาะนี่คือต้นมะพร้าวนะครับต้นมะพร้าวที่เคนตาปลูกนะครับ นะ อ่าต้นกล้วยนี่ครับพอมันใหญ่แล้วอันนี้อายุสองปีนะครับพอมันพอมันใหญ่แล้วเขาก็ให้สางใบมันนะครับสางใบมันออกนะครับเคนตาสิสางใบมันออกเลยนะครับแล้วก็เฮ็ดทับถมกันลงไปนะครับให้มันเป็นปุ๋ยให้กับต้นมะพร้าวน้ำหอมของเฮานะครับเพราะว่าอ่าพอมันใหญ่ขนาดนี้แล้วอีกปีนึงนี่ได้กินได้ครับนี่บ่บ่โดนได้เบิ่งจังซี่คือมันบ่บ่ใหญ่เร็วเพราะมันถูกหนาฝนหนานี่เข้าไปนะครับปีที่สามปีที่สามครึ่งสามสี่นี่สิได้กินเลยครับต้นมะพร้าวนะครับเนาะนี่ อันนี้ขนาดว่าบ่ได้ให้น้ำหนาแรงได้ครับบ่มีสปริงกอกสปริงเกอร์นะครับเด้อไอ้เคนตาเฮ็ดแบบธรรมชาติเลยครับเพราะว่าเน้นการเน้นของเรื่อง การประหยัดนะครับ บ่ได้มีแหล่งน้ำยังเคนตาเอาแหล่งน้ำจากต้นกล้วยนะครับนี่ ต้นกล้วยตัวนี้ให้เป็นแหล่งน้ำในหน้าแล้งนะครับผม สิเห็นว่านะครับ มันก็รอดทุกต้นอยู่เลยครับนี่พอฝนตกมาใส่มันก็สิเริ่มเขียวนะครับผมเพราะว่าหน้าแล้งเคนตาบ่ได้รดน้ำเลยทั้งพื้นที่เลยนะครับเนาะ แต่ว่าสิปลูกต้นกล้วยไว้นะครับผมเพราะเพราะหลังแต่ว่าอย่าลืมบอกว่าสางใบมันออกนะครับต้นกล้วยหลังจากอายุสองปีแล้วให้สางใบมันออก นี่ครับ อันนี้เคนตากับปลูกไว้โมเมน อันนี้คือปลูกไว้ไฮหนึ่งนะครับเนาะ อันนี้ต้นมะพร้าวทั้งหมดนะครับที่เคนตะทำนะครับผม นะครับ ใหญ่เมิดแล้วนะครับผมก็สิปลูกต้นกล้วยไว้ให้มันเป็นเป็นทั้งดูดเอาน้ำหน้าแล้งแล้วก็เป็นทั้งมีทั้งจุลินทรีย์นะครับ หน่อกล้วยด้วยนะครับผม อ่ะนี่แหละครับอันนี้ก็คือการปลูกต้นมะพร้าวนะครับใครอยากนำเคล็ดลับดีๆแบบนี้ไปใส่นะครับก็สามารถนำไปได้นะครับอันนี้เป็นการ มาแนะนำเอ่อมามาแนะนำกันนะครับว่าวิธีการเฮ็ดเฮ็ดแบบใดนะครับนี่ ส่วนมะพร้าวเคนตาก็โอ้เริ่มใหญ่แล้วนะครับ ปีหน้าปีปีหน้านาสิได้กินแล้วครับ นี่นะครับเด้ออ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับเนาะ เฮ็ดจะได้กับพ่อกันนะครับในช่อง สิพาไปเอาเลขเอาเบอร์คือเก่านะครับไปหาตามหาตัวเลขกับเคนตะคือเก่านะครับสำหรับมื้อนี้ก็เป็น อ่า มานำเสนอในมุมมองของการเกษตรนะครับเพื่อที่สิให้อ่าพอหลังซื้อเลขแล้วเราก็มาเฮ็ดเกษตรนำก็ได้นะครับเพื่อเป็นการรีแลกซ์ผ่อนคลายนะครับผมจากการ อ่าเสี่ยงโชคแล้วนะครับผมสำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ